สวัสดีครับ เฮ้ยแจ้งแล้ว กราบสวัสดีครับพี่น้องฮะอะไรนะ
วันนี้หมานเหรอ วันนี้นี่ไม่หมานเลย
เอ้ย
หมาเลยวันนี้
อุ้ยสวัสดีครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับโอ้
โอ้ ย
ยว้ายเยี่ยมเราจะเตยได้แล้วครับพี่น้องครับ เช้านี้อยู่ที่เอ่อตำบลลาดแคเอ่อวัดถ้ำวัดใหม่ถ้ำแก้วตำบลลาดแคอำเภอชมแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเช้านี้แม่ติ๋มกำลังลำลานะครับหน้าผมก็สิหยือเท่าได้จังหน่อยเนาะวันนี้ขอบพระคุณครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่นีนะครับขอบพระคุณนะครับพี่ฮักพี่ฮอตดี้นะครับส่งกำลังใจมาเป็นมาลัยออนไลน์ให้น้องนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับพี่น้องเตรียมตัวเตยลามื้อนี้พ้อกันครับอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์กลับไปนครสวรรค์ครับแล้วก็ค่อยกลับไปพุ่นไปชลบุรีครับโอ้พี่น้องมาเบิ่งลิงนอนอูครับพี่น้องฮะนี่ครับพี่น้องคนอุบลหน้าตาเป็นซีครับคนอุบลโอ้บ่แม่นอันนี้บ่แม่น
อันนี้โคราชจ้า ไปนอนด้วยไหมวันนี้
นี่ครับคนอุบลครับ
จะไปนอนด้วยบอก
เบิ่งขาสั้นๆนะครับพี่น้องคนอุบลอันนี้
เบิ่งจะสัก
คนที่ไหนนะครับ
คนโคราชค่ะ
คนโคราชพูดอีสานบ่
แมนจ้าบอกอีสาน
อ๋อบ้านมาสมุทร
คือว่าม่วนแท้
เอาเอาปกติก็พูดแบบนี้เนาะฮะฮะบ่มันบ่ถึกตา <laughs>
แม่ไปไป
ฮะลมบ่อยๆครับเช้านี้ครับหยอกน้องหยอกนุ่งนะครับมัวแต่ตื่นไม่ลงสวัสดีครับ
เรียนพระเอกมานะเนี่ย
สวัสดีครับไปอยู่แก่ไหนโอ้ยมึงก็ดีโค้งเขาโคตรเท้า
<laughs>
ไม่ได้เท่าปะนั่นอุ้ยไอเด็กกรัน
โอ้ยนั่นหันแหละ
แม่น้องแม่แม่แม่น้องแม่น้องแม่แม่แม่น้อง
เอา พอหำแล้วพอหำสิละพอหำแล้วสิเด้ร้อยสามสิบไปเลยอาจารย์ดนตรี
เธอปล่อยฉันทิ้งใช่ไหมปีใหม่ไกลแฟนอ่ะเธอปล่อยฉันทิ้งปีใหม่ไกลแฟนอ่ะ
โอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ พระเจ้าเตรียมโตเตยล่า คืนนี้เดินทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโลพี่เจเล่สวัสดีครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโลนะ ให้แม่น้องแม่แม่แม่น้อง วันนี้เราเดินทางอ่า ประมาณ หนึ่งพันไมล์นะครับ ไปที่ทะเลทรายซาฮารา เพื่อจะไปล่างูหางกระดิ่งกันนะครับ <laughs> ไม่วันนี้เดินทางหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลครับไปที่อำเภอตาคี จังหวัดคอนหวันคอนหวัน
ว่าว่าได้จับกันทีเบิ่งอยู่
ไล่จับบ่ได้ลมฮะ
ร้อยยี่สิบเก้าบ่
แล่นเร็วโพดจับบ่ได้ ขึ้นไปไล่หาอยู่บ่เห็น
เป็นการเป็นงานกับบ่
<laughs> เป็นอยู่แม่จะเข้า <laughs> นอกนั้นอะไรสาระคือเขา ครับพี่น้องบรรยากาศเต้นใหญ่นี่อันนี้เป็นเต้นใหญ่นะครับคันเต้นน้อยมันก็สิน้อยนะครับอันนี้มันเต้นใหญ่นะมันเลยใหญ่ นี่เขารีวิวชุดใหม่ชุดใหม่ของพระเอก พระเอกแซมครับนี่เอ้ยคือคักแท้ไอ้ เหลื่อมยามๆ
กูสิไปเลย
อย่าให้กุยไว้เด้อ ถือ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 กัน ถือก็ ครับ
จะแสดงออก
อิหยังก็เพิ่นว่าอิหยังก็แม่ เป็นหยัง <laughs> ครับ <coughs> ไปพี่น้องครับเตรียมตัวเตยลาปะครับปะ เดี๋ยวกี่ก่อน ไอ้ผม แล้วไปเนาะ พี่น้องครับบางคนเกือบตกฉากครับพี่น้องครับ นี่ครับบางคนเกือบตกฉากครับ <laughs> ปลุกสองเทือครับพี่น้องเกือบตกฉากครับพี่น้อง
คุณต้องสั่งอะไร ต้องสั่งอะไร
นี่คนเกือบตกฉากครับมาปลุกครับ
มาตัวกูไม่นอนตัวหรอก
ดีนะยูยูเต้นข้างกันครับ เฮ้ว เป็นไง แล้วไป แล้วไป อ่าพี่น้องครับเตรียมตัวเตยล่ากัน โอ้ หมานแท้วันนี้วันนี้คือหมานลูกพี่หมานครับนี่หมาน
สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปอันนี้ก่อน
ครับครับครับ หมานแท้ ไปพี่น้อง โอ้ อ้าว ลมวอยวอย เช้านี้อากาศค่อนข้าง บ่ปานใดผมบ่ปานใด อาบน้ำได้ครับอาบน้ำได้ อาบน้ำได้อย่าถามเลยว่าอาบน้ำบ่อาบ ฮะ อาบนะครับ เดี๋ยวถามอะไรอีกนาทีนึงเดี๋ยวออกไป จบจบ เวลาทำการครับพี่น้องครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับสำหรับคนที่เพิ่งตื่นด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ตื่น หรือสำหรับคนที่ตื่นขึ้นมาเบิ่งยามสวยๆ แต่ก็บรรยากาศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับพี่น้องทักทายพี่น้องยามเช้าซื่อๆครับ มาแล้วมาแล้วพูดเรื่องคุณ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล Official ครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวเตยล่ากันครับ พี่นายกัน ว่าจะไม่ได้นายสิ <laughs> ฮะ ฮะ ได้แล้ว อย่าลืมนะครับผมวันนี้ครับไปอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับอย่าลืมผู้ใดอยู่ทางใกล้อย่ามาให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับกลุ่มปิดไลฟ์สดวันนี้พี่แมนมณีวันนะครับ นะครับบายบายเต้ยลาก่อนเลย